สวัสดีค่ะทุกคน บรรยากาศหลังฝนตกจ้า ตกนี่ละรอบที่สองเด้อ ตกเลยตกดี ฝนตกรอบสอง ไปดูยายๆ กับพ่อยายดอนกัน คุณยาย บรรยากาศดีค่ะทุกคน ฝนตกมาย้อนกล้าดำนา พุ้น รถตัดหญ้า มีแต่หญ้า ไปดูคุณยาย คุณยายหลกกล้า นี่กล้าไอ้หนุ่ยติ ฮะ เอา ย่างมาหยังหั่น หึ อรชรอ้อนแอ้น อาร์ต หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดินคืออะไร
ฮะ
หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน
หน้าสู้ดิน
หลังสู้ฟ้า
เอ้า ผมว่าซักบางงานก็
คือใคร
คือแม่อำ เจ้า
เพราะว่า
คือใครเนาะ
เอา เพราะว่าอะไร ชาวนาไง เขาเรียกว่าหลังสู้ฟ้า นี่บ่หลัง หน้าสู้ดิน
ดากสู้ฟ้ามันเด้อ
หลัง ไปดอน ลกไปมาบูอาด
ยังตูดออกดากกันด้วยน่ะ
โอ้ย ก็เป็นแต่อร่อยแต่เดี๋ยวนี้ อย่ากินเสียมารยาทมากนะ เสียงดังมากนะ กินดูดังๆ <laughs> โดยย่าอำเตะ
งามค่ะงามเนี่ย
โป๊ะ
อีสิบสองยายเนี่ย
ไปเอาตอกมาให้ย่า
อันนั้นสองกระเป๋า
ตอก
ต่อขึ้นอย่างวะ
คือไม้นั่นแหละ
จาน
นั่นแหละอยู่ในหันล่ะ
เอ
จาน
เอามามัดให้ก่อน
อย่าอำจะมัดตอกแล้ว
ยอมรับเด้อ
เอาสินะ
ฮะ
ถีบไปเลย โอ้ย ทำไมไม่โยนแรงๆหน่อย
เอาไม่เห็น เอาไม่เด้อ
ไม่ต้องลงมีปุ๋ย
ไหน
ใช่อ่ะ
น้อยอ่องหลง ย่าไม่หนัง
ทับบังไว้เนี่ยล่ะสองหน่วยหั่น
เอาไม้ทับหน่อยเลย
ก้อนทับให้ เหยียบไปเนี่ย
เฮ้ย ย่ามใส่
แล้วมึงเอาเกือบเหยียบออก เหยียบมันตายไปตั้งมัน
อันนั้นไขมันอาร์ต ดำแล้วจ้ะจึกจึก
เรียกเกือบมาถูกแล้ว
เอ้ย
ว่าเกือบเนี่ยบังหนาเลย
แม่นบ่ล่ะมันปักตีนเด้อ บรรยากาศฝนตกเด้อทุกคนเบิ่งพุ่นอะ ดูท้องฟ้ามืดมาแล้ว
ฟ้างามผัก
ลกง่ายบ่ยาย
ง่ายอยู่
บ่ยายดอนแล้วก็ว่าแล้วลกง่ายกัน
แล้วก็เธอจะได้ก็ตามมันถูกเยอะ
อาร์ตลกเป็นไหม
เป็น
มั่วแล้วนะ มีฟองขึ้นปุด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 หมอหอยอยู่ตรงนั้น อาร์ตช่องจะแบน <laughs> มันเสียงดัง
เอาเจ้าอยากท่องอาหลงบ่
ใคร
อาหลงกินแซ่บนะ
ใช่โชว์สิ โอ้ตาย แล้วเฮ็ดเสียงดังๆสิติ ปื๊ดอาร์ตพุ่นกา
กา กา
กาหรือกะ
กา
<laughs> พุ่นแล้วอยู่นะพุ่น
อ๋อกาบุญ
เออ แล้วคุณยายหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินปื๊ดข้าวงามบาด ข้าวสวยไหม ข้าวนาอาร์ตโตเหมือนอย่างนี้ไหม
งามของงาม
น้อยกว่า
ฮะ
น้อยกว่า
น้อยกว่าอะไรข้าวอาร์ตตัวนาเยอะๆ
อืม
พูดอะมันจะลงตรงนี้นะ
<laughs> ไหลมือลงอึบเลย
เออ ปื๊ดยาอามใส่ถุงเท้าบูทด้วย พุ่นผู้หนึ่ง
ก็หนักอีกเป็ดด้วย
กองก้นกองกอย เอาแล้วกระดูกที่เหลือไปไหนอย่าบอกนะให้มันแล้วน่ะ
อืม
อยู่ไหน
อืม
กระดูกอะ
อืมหายแล้ว
โอ้อาไว้ให้มันกินตอนเย็นมันไม่มีกับข้าวนะ
แต่
กินเท่านี้มันก็จบเลย ดำนาดำนาดำนา เอาเต้นเลย พิวบานานาพิวสิ
กินเยอะ ต้นหอม
เออไปยี่สามสลับ
บัว
ถามยายอำดู
ยำยำต้นหอมบ่
อิหยังก่อน
ต้นหอมเอาว่าให้
ไม่หอมไม่หอม
ต้นหอมเบิ้งนี่หันหน้าเบิ้ง ต้นหอมอันนี้แหม
เฮ้ยฟ้าร้องฟ้าร้อง เฮ้ย
นี่แหมยำดู ต้นหอม
หอม
หอมมาบุ ถ้าบ่หอมแสดงว่าบ่แม่น
ใส่ถุงไว้นะอย่าเพิ่งให้มันนะ อะไร
หอย
หอยหรือกบ
หอย
ฟลูเอนเซอร์ พิวบานาน่าพิวพิวบานาน่า
มัดกลางเนี่ยค่ะ
ปื๊ดยามปื๊ดมัดกา
มา10 บาทอ่ะ
20แล้วนี่ถ้าขายเพราะว่ามัดใหญ่ เขาขายกันเท่าไหร่
มัดละ10
มัดละ10มัดน้อยๆเหรอ ให้ทุกคน เราพาไปดูทุ่งนากันก่อน
เดี๋ยววันนี้ทำไม
ปื๊ดน้ำเต็มสา เขียวขจีไปทั่ว เขียวเลยค่ะพี่น้องมึง พูดนะ
ตอนนี้มันเขียน
ยายๆกับเผยหลาดำนา อาร์ตไปเราเดินเข้าบ้านกับฝนตกเอาไปให้หมาถือมา
สงสารแล้วจะวาง
ไปทำกับข้าวเสร็จแล้วปะ เดินมาทำไม
เอามัดก้าเอาละสิ
ฮะ
เอาละสิมัดก้า
เอาแล้ว นี่เดี๋ยวเจ้ากำมัดโชว์ไหม
อ้าว
ยกขึ้นสิ
หนึ่งมัดแล้ว10มัดแล้วนี่
10 มัดแล้วค่ะ คุณยายคนสวย
เอาไหมนี่
ฟ้อนใส่ป้อม
ก้าสวยๆเอาไหมอาร์ต
เอาพอแล้วโอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายจ้า
ละ หากล้ารุดของหวยเบิ่งเหรอ หากล้ารุด